เทพปีศาจยันมหัศจรรย์
ねえ、君は静かに乗るよ。研ぎ澄ます言葉たち、つつましくもたくましい響きよ、ここから自分に波打つもを剥ぎ取り、水面に揺れる道断ち切った今を踊り出そう。空に浮かぶその証明で足らないルールなどここにはない。山抜けないようにさえ思いが動き始めるよ。夜明けに溶けて銀河の手のひら、舞台にふわりと舞い降りて、差し出す指の先、小さい空を切る爪痕がいつな導かれちゃしまい、雪めった道もここと。
อ๋อ ฮะ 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 ที่นี่คือ ตอนช่องระหว่างเวลา เกนปูโด เอ๊ะฮะร่ม คิมิโดริ ฮะ จริงสิ อะไรล่ะ เอ๊ะ ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ฮะ
ซาบุโร่ เดี๋ยวสิ ซาบุโร่ เดี๋ยวก่อนซาบุโร่เนี่ย ซาบุโร่
อะไรเล่า
ไม่ต้องมาถามว่าอะไรเลย คนเขาอุตส่าห์เป็นห่วงนะ นี่เธอจะไปที่นั่นจริงๆเหรอ
มันก็แน่อยู่แล้วเลยนะ
แต่ว่าในป่านั้นเขาไม่ให้เข้าไปนี่พ่อฉันบอกไว้อะ
เรื่องแค่นั้นน่ะฉันไม่สนหรอกแล้วอีกอย่างนะท่านยามาโอะบอกว่า
จริงอยู่ที่โกเรโบคุนั้นเป็นเจ้าแห่งป่า ที่นั่นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใครเข้าใกล้ไม่ได้ แต่ว่าที่จริงแล้วก็เหงา และอาจจะอยากเล่นกับพวกเด็กๆมากก็เป็นไปได้นะ
และฉันก็เลยจะไปเล่นกับท่านซะหน่อย
ไปเล่นเหรอ ก็ได้ ถ้านายพูดขนาดนั้นฉันก็จะไปด้วย
เอ๊ะยูเอียเหรอ
ใช่แล้ว เพราะถ้าซาบุโร่ไปคนเดียวจะไปเล่นอะไรได้ล่ะฮะ ทุกคนจะไปด้วยกันไหม
เอ๊
พวกเราด้วยเหรอ
เฮ้ย เธอเนี่ยมันก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนี่นะ
ใครกันแน่ยะฮะซาบุโร่นั่นอะไรนะ
เหรอ เออเนี่ยเหรอ อืมนั่นนะสินะ เหมือนกับร่มเลยอ่ะ เออ
อ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะ
ตกแน่ๆเลยฮะ อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย ลั่นเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เจอทุกคนไปหลบฝนในป่าก่อน
ฝนตกอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยแย่เลยอ่ะ มืดลงทุกทีแล้ว
เดี๋ยวพอดึกนะปีศาจต้องออกมาแน่ๆเลยอะพ่อฉันบอกเอาไว้อะ
ออกแล้วปีศาจอะไรกันเล่า
โอ้ย
ถ้าอยากออกก็ออกมาเลยสินะออกมาเลยฮ่า
ฮะ โอ้หาอยู่ได้ ก็เจอดี
เออ อ๋อ อ๋อ จริงสิ
นี่
ท่านเจ้าแห่งป่า พวกเราจะกลับมาหาอีก เพราะฉะนั้นช่วยทำให้ฝนหยุดด้วยนะครับ
ซาบุโร่ทำอะไรของเธอน่ะ ฮะ
อ๋อสุดยอด
ฝนหยุดตกจริงๆด้วย
ฮะ ซาบุโร่
เอ๊ะ เออ ท่านเจ้าแห่งป่า
เฮ้ยเรารีบกลับกันดีกว่าเนี่ย
ถ้าไม่รีบกลับแล้วเดี๋ยวคุณพ่อดูเอาแน่ๆเลย
เออเออ ท่านเจ้าแห่งป่าขอบคุณมากนะครับ
ทำอะไรอยู่น่ะไปกันได้แล้ว จะไปอีกเหรอ ที่ป่านั่นนะนะ
ก็แน่อยู่แล้วนะเมื่อวานฉันสัญญาไว้แล้วนี่ว่าจะกลับไปเที่ยวอีกอะ
อย่าดีกว่านะ
ทำไมอะ
ก็แหม เมื่อวานเนี่ยฉันโดนพ่อดุให้จ้าละวันเลย ห้ามไม่ให้เข้าไปในป่าอีกด้วย
นี่ทำเป็นพูดไปงั้นที่จริงก็กลัวใช่ไหมเล่า
ไม่ได้กลัวสักกันหน่อยพ่อฉันน่ะดุจริงๆนี่
เอาเถอะนะเอาเถอะนะเอาเถอะนะไม่ต้องฝืนไปหรอก
อิซาบุโร่จะไปคนเดียวเหรอ
ใช่ <laughs> ก็พอฉันสอนเอาไว้นะว่าต้องรักษาสัญญานี่นะ
เดี๋ยวสิซาบุโร่ ซาบุโร่ โถ่เอ้ยอิตาบ้างั้นฉันไม่รับรู้ด้วยแล้วนะเฮ้ย
โอ้
อ๋อ <laughs> ปีศาจไม่ดีเหรอ
ใช่แต่ว่าฉันไม่กลัวหรอกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานน่ะฉันก็สัญญาไว้แล้วกับท่านเจ้าป่านะ
เก่งจังเลยนะ
ฮะ แหม ไม่หรอกว่าแต่ว่าแล้วเธอไม่กลัวเหรอ
อืมไม่